และตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะแนะนำกันได้เนาะก็ฝากกดถูกใจนะครับกดติดตามเพจด้วยนะครับผมก็นี่ก็ขอให้เพื่อนๆรับชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับผม ปะ นี่จูเลียต
ว่าไงครับพ่อ
มีน้องคนนึงอยากให้หนูว่าไป vs กับไททันน่ะลูกหนูไหวไหม
น่าจะพอไหวนะครับพ่อ หนูก็มั่นใจในพลังของหนูเหมือนกัน
โอ้โหมันต้องอย่างนี้สิลูกพ่อ ป่ะเดี๋ยวถ้าเกิดลูกชนะนะวันนี้เดี๋ยวพ่อพากลับมาเลี้ยง หมูกระทะเลยกินไหม
โอ้ของโปรดเลยค่ะพ่อ
โอเคไป ครับเพื่อนๆลูกเราบอกพร้อมเราก็พร้อมนะผม แต่เวลแค่125เองนะฮะ damage ของลูกเราเท่าไหร่เดี๋ยวต้องเช็คก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าไททันกันเลยดีกว่านะครับผม ไป่ะ กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม Donut Dodo แล้วนี่เราอยู่กันในเกม Ark Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผม เนาะวันนี้นะครับผมก็มาทำมีน้องคนหนึ่งน้องมาขอให้แบบเฮ้ยเอากีก้า vs ไททันนะครับ ก็โอเคครับผม กีก้า vs ไททันนะครับแต่ว่าลูกผมมีเลเวลอยู่ที่125นะครับผมแล้วก็ damage อยู่ที่120กว่าๆนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ โอเคแล้วผมก็ไม่ได้เตรียมของอะไรมาสู้มากมายนะครับมีแค่ลูกธนู45ดอกเนาะกับยาสลบ <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวให้ลูกไปจัดการเลยนะฮะ ดูซิลูกจะไหวไหม สู้ๆนะจูเลียตลูกพ่อ ไปจูเลียตไปลูกโอ้ยจูเลียตวิ่งไปแล้วครับผมมาเดี๋ยวเราคอยส่องอยู่ระยะห่างๆฮะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้กัดแรงอยู่นะ จูเลียตเราก็กัดแรงอยู่นะแต่เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหเลือด 19,000 เรา ไปทางนั้นก็ตบเราแรงเหมือนกันนะฮะ โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย สู้ๆสู้ๆลูกสู้ๆจูเลียตสู้ๆจูเลียตสู้สู้จูเลียตสู้ตายจูเลียตไว้ลายสู้ตายสู้สู้ จูเลียตจะไหวไหมเนี่ยจูเลียตจะตายแล้ว จูเลียตหนีก่อนหนีก่อนจูเลียตโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ จูเลียต จูเลียตลูกพ่อ จูเลียต เพื่อนๆลูกสาวผมตายแล้วครับ ไอ้นั่น ได้แค่ครึ่งเดียวเองนะฮะ จูเลียต คือน่าจะยังไม่ไหวนะครับผมจูเลียตในตอนนี้ คงต้องผมคิดว่าเดี๋ยวผมคง ต้องเอา ลูกสาวผมนะฮะต้องไปกด เขาเรียกอะไรอะ re-save นะฮะ แล้วก็เอาลูกสาวนะฮะไปเก็บเวลอีกสักหน่อยนะฮะอีกสัก 20-30 เวลแล้วค่อยมาบวกแต่ตอนนี้นะครับผมไอ้ไททัน มา intro มา วันนี้มึงโดน บังอาจบังอาจคือต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมมีลูกธนูอยู่แค่43ลูก ที่เหลือเป็นยาสลบนะครับผม พูดง่ายๆว่ามันเลือดเหลืออยู่120,000ไม่รู้ว่าผมจะฆ่ามันได้แต่หรือเปล่า แต่ มัน เหลืออดแหละตอนนี้มันเหลืออดแหละหัวมันร้อนจัดๆแล้วครับผม มาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมานี่วิ่งมานี่ หัวร้อนจัดๆเลยนะครับผมมันบังอาจทำร้ายลูกสาวผมเนี่ย <laughs> จริงๆเราไปทำร้ายมันก่อนด้วย <laughs> มา แต่อย่างน้อยๆมันก็น่าประนีประนอมไม่น่าจะฆ่าลูกเรานะครับผม เรื่องนี้มันคุยกันได้นี่ สู้ไม่ไหวก็หนีก็ได้ ไอ้นี่มันไม่ปล่อยนะมันไม่ปล่อยให้ลูกเราแม้แต่จะวิ่งหนีเลยนะ นี่ไอ้ไททันโหดร้ายไททันโหดร้าย อุ้ย ไอ้ไททันนิสัยไม่ดี มันไม่ยอมให้เราอุทธรณ์เลยนะ มานี่มานี่มานี่ มันใช้สารเตี้ยกับเราเลยนะครับผมไอ้เจ้านี่ มันสังหารลูกเราเลยนะ ไอ้ไททันไอ้ไททัน อะไรของพวกไอ้ raptor ออกไป นี่เป็นไงใช้พลังจิตตายหมดเลยนะครับผม <laughs> ไม่ได้พลังจิตเนี่ยไททันมันเหยียบนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหแต่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องหาวิธีการจัดการมันก่อนแล้วจะทำยังไงกับมันดีเนี่ยธนูลูกธนูก็เหลืออยู่แค่38ยิงไปยิงไป เดี๋ยว โอ๊ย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  ไททันตัวนั้น เดี๋ยว โอ้โหมันวิ่งตามไม่เลิกเลยครับ ต้องแก้แค้นให้ลูกนะเพื่อนๆไม่อย่างนั้น คือมันใจร้ายมากเลยนะเหมือนมันไม่ยอมปล่อยลูกเราแม้แต่นิดเดียวเลยลูกเราจะตายแล้วมันก็ไม่ยอมปล่อยอ่ะ โอ้ยดูมันโอ้โหตอนนี้ผมก็ใกล้จะตายตามลูกแล้วนะครับผม แต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมจีจี้น่าให้จีจี้พักผ่อนไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเราค่อย re-save กลับมาทีหลังไอ้ raptor มันเยอะจังวะเดี๋ยวค่อยไป resave ทีหลังนะเพื่อนๆผมไม่ยอมปล่อยให้ลูกตายนะครับ <laughs> โอเค ไหน มานี่ มา มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้ว อ้าวไปยืนทำอะไรตรงนั้นไอ้ไททันไอ้ไททัน เลือดมันเหลือ120,000ครับตอนนั้นนะใช่ไหม120,000กว่า มานี่ อ้าวมาไม่ได้ละสิเนี่ยโดนโดนโหแต่ว่า เจ้าลูกธนูยิงมันจนตายผมว่ามันคงจะเกินไปเนาะ40 กว่าดอก ธนูยิง นี่เดี๋ยวมันมีอะไรอีกมีไหน เอาลูกยาสลบยิงแม่ง เฮ้ยธนูไม่พออ่ะ ยิงไปยิงไป ยิงไป ยิงไป นี่ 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 ยังยิงยิงคือตอนนี้เนี่ยมันน่าจะติดไอ้ซอกนั้นอยู่นะครับผมมา นี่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 แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่โอ้โหลูกธนูผมเหลือ7 ดอกแล้วนะเพื่อนๆ7 ดอก7 ดอก5 4 3 2 1หมดครับลูกธนูผมหมดแล้ว เลือดเหลือเท่าไหร่เหลือโอ้โห 80,000ไม่สนแล้วครับผมตอนนี้หัวร้อนจัดๆแล้วนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวนะ นี่มีลูกกระสุนอีกลูกหนึ่ง มาเดี๋ยว เอามานี่เอามานี่นี่ มานี่มานี่ โอ้เมื่อกี้มันฆ่าลูกเรานะอีกดอกหนึ่งไม่สนแล้วครับผมมีดนี่แหละมา ไม่เองก็ฆ่าวันนี้ต้องตายกันไปข้างนึงมานี่มึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนหลบไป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  มันอยู่มา นี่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  จะหนีไปไหนอู้ไม่ให้หนีไม่ให้หนีไม่ให้หนีไม่ให้ ฟันขาฟันเข้าไปฟันเข้าไป ขยับทำไมนัก ขาไหนเนี่ยขาไหนดื้อขานี้เหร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 อขานี้ขานี้ใช่ไหมดื้อนี่เฮ้ยขานี้ใช่ไหมดื้อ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  เดี๋ยวจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนโอ้ดูมันวิ่งหนี นี่วิ่งหนีไม่ปล่อยให้หนีหรอกวิ่งไวด้วยนะ จะไปไหนมานี่ ไอ้โอ้โหดูขามันเปี้ย <laughs> ขามันงอแล้วนะผม เดี๋ยว กลัวมันวิ่งหนีลงน้ำนะตอนเนี้ยมันชอบมันเอะอะอะไรมันชอบวิ่งลงน้ำไอ้ตัวเนี้ย โอ้โหแล้วเราเหนื่อยด้วยโอ้โห เอาไงดี เฮ้ยลืมเรามีชุดเทคนี่มานี่เฮ้อมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ มา นะจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเฮ้อไอ้ไททันมานี่ speed 4x100 เลยครับผมมานี่ วิ่งวิ่งนะมันวิ่งนะมันวิ่งนะมันวิ่งไอ้บ้าไอ้ยักษ์ โอ้โหมันฆ่าลูกเรานะ ฟันเข้าไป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 เขาจะไปไหนอีกอะจะไปไหนอีกอะ จะไปไหนอีกอะจะไปไหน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  วิ่งเหรอวิ่งหนีเหรอเฮ้ยจะไปไหนวันนี้หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ มานี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุดเดี๋ยวนี้เลย นี่ วิ่งอีกวิ่งอยู่นั่นแหละ เดี๋ยววิ่งดักหน้ามันดิ ไม่ให้มันติดกำแพงไปซะ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอาหางมาฟันแม่ง มานี่ อ้าวติดยางติดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขอพังหนึ่ง ไอ้ดิวโลไปไกลๆไม่ใช่เรื่องเองไป มานี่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  ตายซะตายซะตายซะไอ้ไททันตายซะตายซะเอาไปไหน บินได้ ไม่สะใจหลบไปหลบไปหลบไปคาโน่หลบไป ยัง แผนนี้ยังไม่หายนะผมโอ้โหมันบังอาจมาก มันทำร้ายจิตใจผมมากเนี่ยผมตอนนี้โอ้โหมันทำร้ายลูกเรานี่ ต้องบอกว่าเราไปทำร้ายมันก่อนนะครับผม แต่มันไม่ยอมมันแบบมันเห็นว่าเราสู้ไม่ได้แล้วอ่ะมันไม่ยอมหยุดอ่ะโอ้โหมันเลือดเย็นมากนะผม มันเป็นการท้าดวลกันดิท้าดวลมันต้องมีน้ำใจนักกีฬาโอ้ยมันไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยอ่ะ นี่ถ้าเมื่อกี้ถ้ามันวิ่งหนีหรือมันไม่ฆ่านะผมจะเอาลูกผมหนีแล้วนั่นน่ะ เข้าไปไม่ทันนะครับผมมานี่ ไหนไหนหัวมันอยู่ไหนหัวมันอยู่ไหนยังไม่สะใจนี่หางอีก หัวมันอยู่ไหนวะเนี่ย มันยังไม่สะใจมันยังไม่สะใจมันยังไม่หายมันยังไม่หายหัวร้อนนะครับผมตอนนี้ <laughs> ไอ้นี่ เดี๋ยว อยู่ไหนมันอยู่ไหน ปกติผมจะไม่ค่อยมายุ่งเท่าไหร่นะกับไอ้พวกไททันเนี่ย <laughs> เพราะรู้ว่าสู้มันไม่ได้เนี่ยผม โอเคเดี๋ยว ไหนหัวมันอยู่ทางไหนอันนั้นอะไร นั่นหาง อ๋อนี่หัวมันอยู่นี่ นี่ไอ้ยาสลบยิงไอ้มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยวไอ้มดไอ้มด รำคาญเว้ยรำคาญเว้ยรำคาญ ไปไกลไปไกลไกลไปไกลไกลเลยไปไกลๆเลย เฮ้ยแก้แค้นได้แล้วนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวนะ เอากันดูยิงซ้ำได้ไหมเนี่ย <laughs> มันเขี้ยวนะ เฮ้ยโอ้โหเอามดอีกไงพวกนี้ โอเคครับเพื่อนๆก็เนาะตอนนี้ก็เราก็ สังหารไททันได้แล้วนะครับผม โอเคขออนุญาตไป resave นะครับผมแล้วก็ไปเก็บเวลให้ลูกอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ ประมาณสัก 10-20 เวลนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีนึงครับว่าลูกเราจะสู้มันไหวไหมนะโอเคครับผมไปเอาเนื้อมากิน โอเคครับเพื่อนๆผมก็ได้เพิ่มเลเวลให้ลูกไปนะเป็น155นะฮะ ก็เพิ่มแล้วที่เหลือก็เวลเท่าไหร่ก็ลงจมพลังโจมตีหมดเลยนะครับผมมาดู ว่าจูเลียตรอบนี้นะครับผมจะสู้กับเจ้าไททันตัวเดิมตัวเมื่อกี้ได้หรือเปล่านะครับผมต้องบอกว่าถ้าเป็นออฟไลน์นะเราสามารถ resave ได้เนาะ โอเค ก็เหมือนผมเคยสอนไปแล้วเนาะการ resave มาไปจัดการมันเลยจูเลียต โอเคครับผม ดูรอบนี้เป็นไงเป็นไง กัดมันลูกสู้ๆลูก สู้ๆมันสู้มันสู้มันจูเลียตสู้มัน โอ้จูเลียตก็โดนหนักหน่วงเหมือนกันนะครับผมทางนั้นก็ต้องบอกว่าผมใส่สร้อยทองให้ลูกด้วยแล้วก็อานด้วยนะครับอานก็จะ มีส่งผลต่อป้องกันด้วยนะ ผมก็ใส่อานดีๆให้ลูกเลยแหละ โอเค เป็นอานสีทองนะครับผมอ้าวอ้าว อ้าวโอ้ยมีโอกาสชนะครับผมเฮ้ยเลือดเหลือ 60,000 อ้าว หนีแล้วครับผม โอ้ จูเลียตนะครับผมเวลเท่าไหร่ จูเลียตเวล140ไอ้นี่นะ155นะเอาลูกไปฟาร์มนะครับแล้วก็เอาไอ้เจ้าโปรตีน dust นะครับยัดให้ลูกกินเนาะ ยัดจนมันสลบไปรอบนึงอ่ะ <laughs> ให้ลูกมันกินเยอะๆเลยนะครับผมมันก็ไอโปรตีน dust ที่เปลี่ยนสีมันสามารถเพิ่มเลเวลให้ไดโนเสาร์ได้นะฮะ ก็นี่แหละ เอาหนูกัดมันลูกกัดมันเอ้าหนูติดหินเหรอ ไอ้นี่มันหนีนะมันหนีนะ มันหนีอ่ะมันหนี โอ้ดูดิลูกเราติดหินเลยนะ ไปขยับหน่อยลูกโอ้โหติดก้อนเบลเลอร์เลยนะ ไปลูกไปไปลูกไปวิ่งตามวิ่งตามโอ้โหแล้วแบบกีก้าเราเหนื่อยง่ายมากเลยนะครับทางที่ดีนะผมจะต้อง เอาขยับออกเนาะไปแล้วก็ให้ลูกวิ่งเองถ้าลูกวิ่งเองลูกจะไม่เหนื่อยนะผมก็งงเหมือนกัน ลุยมันลูก ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับลุยโอ้โหวิ่งไวด้วย โดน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 ในไททันโดนโดนโดน โอ้เป็นไง จูเลียตจัดการมันลูกจูเลียต จัดการมันนั่นไงเลือดเหลือเท่าไหร่ตอนนี้เราเริ่มกัดเบาลงแล้วนะครับเพราะว่ากีก้าเนี่ยตอนแรกที่เห็นว่ามันเลือดมันลดไวมากนะครับก็คือกีก้านะจะสามารถกัดเลือดกัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมยิ่งเลือดเยอะเขายิ่งกัดแรงนะ ไป เอา ติดอีกแล้วโอ้ยจูเลียตลูก โอ้ยตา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 ยจะตามขอทันไหมเนี่ย ไอ้ลูกมาโอ้โหเหนื่อยละ เดี๋ยวนะให้ลูกวิ่งตามได้ไหมเนี่ยไม่ได้อีก เอาไงดี เอ้ยเดี๋ยวไม่ยอมหรอกไม่ยอมบอกผมไม่ปล่อยมันหรอกนะไอ้เจ้าตัวเนี้ย ผมต้องให้ลูกผมสังหารให้ได้นะ <laughs> เราเมื่อกี้นะครับผมฆ่าลูกฆ่าจูเลียตไปแล้วนะครับดีนะที่มันเป็นออฟไลน์นะมัน resave กลับได้ ไปฮะ ตาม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  แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมก็ตั้งแต่เช้าครับไล่เก็บเวลตั้งแต่เช้านะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ <laughs> ก็บวกกับให้โปรตีนดัตไปด้วยนะครับผมให้เวลไปด้วยกดโปรตีนดัตไปด้วยโอ้โหแล้วก็กดคูณ EXP เข้าไปด้วย ก็ได้ประมาณเวล155นะครับก็เลยเอามาลองดูว่าไหวไหมแล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันไหวแล้วนะตอนนี้ มานี่สิ คือตอนนี้นะฮะว่าผมเดินตามไอ้ไททันมันไม่ทันแล้วนะ เดี๋ยว เราลงวิ่งเองนะครับแล้วเดี๋ยวให้ลูกเราวิ่งตามเหมือนกัน ไม่รู้ลูกเราจะวิ่งไวกว่าเนาะ <laughs> มันวิ่งไปนู่นเลยอ่ะเดี๋ยว ใส่ชุดเทควิ่งตามมันนะครับผม มันจะได้วิ่งไวๆหน่อย ไป โอ้ลืมใส่เสื้ออีกปัดโถ ไปฮะอ๋อลุยติด speed วิ่ง4x100 แน่นอนครับผมจูเลียตมันก็ต้องวิ่ง4x100ตามเราเหมือนกันนะดูดิพื้นยังสั่นเลยอ่ะเห็นป่ะ มันวิ่งตามเราทันนะครับเนี่ย มานี่ ตามมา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  ตามมาเลยลูกจูเลียตลูกมา โอ้ยไททันมันวิ่งสู้ฟัดจริงๆเลยนะ <laughs> โอ้มันจะวิ่งไวไปไหนเนี่ยเอ้าไม่ถึงอีกนะครับผมตอนนี้ไม่ถึงนะให้มันให้ลูกเราตามไม่ได้นะไม่ถึง โอ้ยวิ่งหนีไปไหนเล่า ทีเมื่อกี้นะ แม่วิ่งไล่เหยียบยังกับเราเป็นมด ไปไหนละ โอ้โหมันวิ่งไปไกลไกลเลยเชีย มานี่มานี่ตามมาลูกตามมาลูกจูเลียตตามมาลูก มานี่ เราเสียเปรียบตรงว่ายน้ำอ่ะเราว่ายน้ำแล้วแบบ เราว่ายน้ำแล้ววิ่งตามมันไม่ทัน <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวไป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 วิ่งไป โอ้วิ่งตามครับผม มันวิ่งไปนู่นแล้วมันวิ่งไปนู่นแล้ว ตรงนี้หนูจะติดปะลูกเนี่ยฮะ ไหนลองดูดิ โอ้ไอเคไอเคไอเคนู้อ๋อไอเคไอเคไอเค ตามลูกเร็วมันไปนู่นแล้วโอ้โหมันไปไกลนะผมมันทิ้งห่างแล้วนะ ตามมาตามมาตามมา ตามมาลูกตามมา นั่นแหละนั่นแหละมาลูกยังตามมาอยู่ยังตามมาอยู่ไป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 กลัวติดหินนะผม ตามมาตามมาตามมา นี่ลูกมานี่ติดอีกไหมเนี่ย ไม่ติดไม่ติดไม่ติดไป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  คือตอนนี้เนี่ยครับเป็นการวิ่งสู้ฟัดมากเลยนะผม <laughs> ไล่ตามไล่ฆ่าไททันเนาะ เดี๋ยวอ๋อไอ้เคนี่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 วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวาย มามา ตามมาลูกตามมาตามมาลูก ตามมาอยู่บนไม่รู้นะฮะผมเอาเฮ้ย เอาลูกไปไหนแล้ว ลูกหาย อ๋ออยู่นี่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  ไปลูกไปเร็ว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 มันไปไหนแล้วเนี่ยไอ้ไททันอ่ะ โอ้มันวิ่งไปนู่นเลยเหรอโอ้อย่างไกลนะผม โอ้โหมันวิ่งแบบเดือดจริงๆเนี่ยโอ้โหดูดิ เกือบหลุดจอนะเมื่อกี้ โอ้ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะโอ้ยลูกเราเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมตามไปตรงนั้นมันน่าจะมีแบบหินคู่ขายเยอะอยู่นะมันน่าจะไปติด หินตรงนั้นบ้างนะครับผม <laughs> โอเคเพื่อนๆก็ถ้าอยากจะล้มกีก้านะอยากจะล้มไททันนะครับผมก็แนะนำนะครับผมให้ตีมันไปนะผมให้ใช้กีก้าตีเนาะกีก้านี่มันล้มไททันได้จริงๆนะครับผม มานี่ ไปลุย ลุยลุยมันลูกจัดการ ไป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 โอเคผมไม่อยากให้มันหนีแล้วผมจะช่วยลูกยิงแล้วนะกับไอ้ลูกธนู40ลูกที่เหลือนะผม มานี่มานี่ยิงยิงไป ยิงช่วยลูกยิงช่วยลูก ยิงช่วยลูก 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 นี่นี่นี่สู้ๆมันลูก ไล่กัดมันไปลูกจูเลียต วันนี้ลูกทำได้แล้วนะ อุตส่าห์ไปฝึกพิเศษกันมา นี่นี่นี่ช่วยกัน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 นี่ยิงขา ยิงขายิงไป ยิงไป ยิง มันจะตายแล้วนะ ใกล้จะตายลูกมันใกล้จะตายแล้วลูก จูเลียสมันใกล้จะตายแล้วลูก มันใกล้จะตายแล้ว โอ้เลย900อีก900อีก200อีกทีเดียว เรียบร้อยครับผมวู้ฮู้ลูกเราชนะแล้วนะครับผม จูเลียสเนี่ยผมชนะแล้วนะครับผมโอ้โหไปเก็บมาอีก20เวลนะประมาณ20กว่าเวลมั้ง ลงทุนถึงขนาดว่าซื้อยาคูณเลยนะผมให้ลูกกินเลยนะ <laughs> เนาะกี่เพชรวะไอ้กี่ ember นะผมจำไม่ได้ ก็ตั้งแต่เช้าครับก็นั่งงับนั่งกัดเนี่ยตั้งแต่เช้านี่แหละ ให้ลูกเก็บเวลเนาะโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ โอ้โหนี่นะครับคือจูเลียสนะครับคือราชาแห่งอาร์คใน map นี้เลยนะผมโอ้โห เป็นไงครับผมโอ้โหเดี๋ยวได้ภาพสวยๆก่อน โอ้โห งั้นก็ ขออนุญาตปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยแล้วก็ตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มี Facebook Fanpage แล้วนะครับเข้ามาพูดคุยเข้ามาแนะนำกันได้นะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับวันนี้ก็ต้อง ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกัน EP หน้านะครับ วู้ฮู้